มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลลาดสาลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่ตำบลลาดสาลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นายคำนวณก้านลำไย อายุ 49 ปี เจ้าของบ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 6 ตำบลลาดสาลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โดยเหตุการณ์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ที่บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 6 ตำบลลาดสาลี่ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ บ้านมีลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูน ครึ่งไม้ ได้รับความเสียหายทั้งหลัง สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 5 ราย ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภก แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อาทิเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดลพบุรี และเครือข่ายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ที่ทำการปกครองอำเภอท่าวุ้ง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ได้ร่วมมอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยอีกด้วย